สวัสดีครับ <coughs> เอ่อ พบกับพี่มดอีกครั้งนะครับ จากการที่ <coughs> วิเคราะห์แล้วว่าเปอร์เซ็นต์การติด พูดโดยรวมเลยก็คือของ NCO นะครับ รอบแรกเนี่ยค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่หลายนายนะครับ แน่ๆล่ะ พลเรือนเนี่ยเก้าร้อยเกือบพันคนแน่นอนนะครับ รอบแรกนะ แต่ว่าอันนี้ก็พี่พูดโดยรวมเนาะเพราะว่า เล้งของ NCO ไม่ว่าจะเป็น <coughs> นักเรียนในสิบ อาสา ทางน้องผู้หญิงผู้ชายนะครับที่เล้งอายุไม่เกินสามสิบนะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปเป็นการแนะนำนะครับการทดสอบรอบสองเพราะว่าคิดว่ารอบแรกเนี่ยคงติดเยอะแล้วก็รอบสองเนี่ยก็คงจะมีคนที่ต้อง รับทราบข้อมูลแนวนี้อยู่หลายนายนะครับ <coughs> หลายพันคนนะ เอ่อขออนุญาตมาดูของเพศชายก่อนนะครับ อันนี้เล้งอายุ สิบแปดถึงสามสิบนะนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับห้าสถานีนะนะครับ สถานีที่หนึ่งเนี่ยดึงข้อเนี่ยไม่จำกัดเวลาแต่ว่าแม็กเนี่ยคือสิบห้านะครับสิบห้าเนี่ยตรงนี้นะครับ แม็กสิบห้า ก็คือเต็มร้อยนะนะครับก็ เล้งของคนของคนอ่าเขาเรียก ของคนแบบ ปกติหรือว่า <laughs> คนที่แบบ ครึ่งครึ่งกลางๆอันนี้เอาเอาค่าเฉลี่ยหรืออ่า average นะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ <coughs> ประมาณ หก เจ็ด ประมาณหก เจ็ดนะครับครึ่งครึ่งนะนะครับหก เจ็ด แปดประมาณนี้ก็คือคนค่าปกติ <coughs> นะครับแต่ค่าถ้าใครฟิตแบบ ขออนุญาตเต็มร้อยเลยก็สิบห้านะครับสิบห้าเสร็จก็พอละนะครับสิบห้านี่คือแม็กนะครับ ส่วนตัวลุกนั่งนะครับลุกนั่งเนี่ยอันนี้พื้นฐานเนี่ยพี่ว่าเก็บได้เกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าลุกนั่งเป็นเป็นท่าที่ไม่ยากเลยนะ แต่ว่าเวลาต้องไวนิดนึงนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลุกขึ้นลุกขึ้นเลยนะครับแล้วก็ค่อยฟันหน้าท้องเอานะ ตัวเกณฑ์คะแนนเต็มก็สามสิบแปด นะครับ <coughs> ส่วน ดันพื้นอ่ะดันพื้นตัวนี้ก็เป็นท่าที่ท้าทายเหมือนกันนะครับเอาตรงๆนะสองนาทีอ่ะพี่ไม่เคยถึงหรอกแปดสิบสี่นะครับ เล้งตั้งแต่อายุมา <laughs> ไม่เคยทำได้นะครับแต่ว่า ถ้าแบบใครฟิตเนี่ยก็ ขออนุญาตเต็มร้อยนี่คือใครอยากได้ร้อยอ่ะเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือแปดสิบสี่นะครับแต่จริงๆเนี่ย โอ้พี่ว่า <coughs> สองนาทีเนี่ย ที่ อ่าโอ้แต่เกณฑ์ผ่านนี่ห้าสิบหนึ่งนะครับเกณฑ์ผ่านห้าสิบหนึ่ง เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเกณฑ์ผ่านหรอกนะคือแบบ คือคะแนนล่างๆเนี่ยขอไม่ยากไม่มองกันเพราะว่าหลายคนคงฟิตมาแล้วนะครับคงฟิตอยู่เนี่ย ก็ขอสักสองนาทีนี้มันก็ปล่อยประมาณห้า หกสิบได้ไหมเออหกสิบก็ได้เจ็ดสิบหกแล้วนะครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าใครแบบ แข็งแกร่งนะก็เต็มร้อยเลยก็แปดสิบสี่ได้นะครับแปดสิบสี่นี่คือพี่ว่าเยอะมากเลยนะนะครับโอ้น้อยคนที่จะทำได้นะ อ่ะทีนี้วิ่ง ระยะทางแค่หนึ่งกิโลเนาะนะครับก็จะอยู่ที่สามสองห้า นะครับสามสองห้านี่คือ สามสองสี่ก็คือร้อยอ่ะนะครับก็คือไม่เกินสามสองห้าก็คือต้องวิ่งแบบ ไม่ตกนะครับไม่ต้อง speed เยอะแต่ว่าไม่ต้องไม่ตกอ่ะนะครับตัวนี้เนี่ย ที่สามสองห้านะครับคิดว่าหลายคนก็น่าจะพอไหวยกเว้นที่น้องที่แบบน้ำหนักเยอะก็ ขอสักสี่ถ้าสี่เนี่ยเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าสี่เนี่ยอยู่หกสิบห้านะครับ ลองดูนะนะครับแต่ว่าขอให้ผ่านนะครับขอให้ผ่านนะ แล้วก็ ว่ายน้ำยี่สิบห้าเมตรเนี่ยก็คือ เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับไม่จำกัดเวลามีแค่ผ่านกับไม่ผ่านไม่จำกัดเวลานะครับ โอเคเนาะ อ่ะอันนี้เขามีเกณฑ์ไม่ผ่านไหม ไม่มีเกณฑ์ไม่ผ่านนะครับสำหรับท่าอื่นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ทดสอบร่างกายนะครับที่ อยากจะมาแนะนำนะครับก็ มองคะแนนสูงไว้นะครับได้เท่าไหร่ก็ค่อยมาว่ากันนะ มีผลนะครับแต่ร่างกายมีผลเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าคะแนน ภาควิชาการ <coughs> จำของคลังข้อสอบมาได้เยอะนี่ก็ ก็ดีนะครับใครได้คลังข้อสอบก็ถือว่าโชคดีนะครับ อ่าพลทหารนี่ได้อยู่แล้วนะครับคลังข้อสอบอ่ะฝหนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องจัดการนะครับแต่ว่า พลเรือนเนี่ย ถ้าไม่มีแบบ ไม่โชคดีที่แบบมีอะไรเงี้ยส่งมาก็ก็อาจจะต้อง เน้นในด้านร่างกายให้เยอะๆนะครับ โอเคเนาะก็ <coughs> คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับอันนี้เพศชายอ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตมาทำเป็นของน้องผู้หญิงนะครับเพราะว่ามีอสทพเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงพอแต่เท่านี้นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อยากจะให้ถึง สี่พัน เร็วๆนะครับ นี่อันนี้ก็สาม สามพัน นิดๆนะก็ขอแรงสนับสนุนจากน้องๆด้วยนะครับ โอเคนะครับขอเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับโชคดีทุกนายเจอกันครับ